อืม อืม เปรี้ยวๆ อร่อย ดกไหมทุกคน แอปเปิลจิ๋ว เต็มต้นเลย เป็นพวงเลยทุกคน ดกทีทีเลยเห็นไหม เนี่ยเก็บมาดองได้นะ แต่ว่ามันอยู่สูงต้องไปหาไม้มา มาเอากิ่งลง เนี่ยกำลังดองอร่อยเลยนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน โอ้ ได้เวลาเก็บดองแล้วนี่ดองดองดอง ดองแอปเปิลเขียว อืม เนี่ยทุกคน โอ้ยมันก็อยู่ในน้ำเนาะ จะเก็บยังไงนี่ นี่ ดูมันพอดองได้ไหมทุกคน ลูกน้อยๆจิ๋วๆทุกคน โอ้ย นี่ ทุกคน มันก็อยู่ในน้ำกุหลาบนี่มันก็เด็ดยากเด้นี่ ต่ำๆนี่ อึ๊บ อืม อึ๊บ อืม นี่ แอปเปิลจิ๋ว อืม อืม เปรี้ยวๆ อร่อย